สามคู่สามลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็จะจัดแนวทางการเล่นทั้งหมดสามคู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาจัดให้ก็เป็นบอลนอร์เวย์กันเลยครับเป็นคู่โบโดกิมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางเฮาเกซุนนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับ head to head ชัดเจนว่าเป็นทางโบโดกิมที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับในการที่เจอกันมา ห้าหก เกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางโบโดกิมครับชนะแทบทั้งหมดเลย และก็ในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางโบโดกิมเองในการแข่งขันมาทั้งหมด เจ็ด เกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่ชนะไปถึงห้าครับเสมอเพียงแค่สองเกมโดยรวมถือว่าฟอร์มดูโดดเด่นมากๆครับกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางเฮาเกซุนครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มคนละเรื่องเลยในการแข่งขันมาทั้งหมด หก เกมหลังสุดมาไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไปสามเกมและแพ้ไปสามเกมครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานดูแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับและในเรื่องกระแสวันนี้ทางโบโดกิมขอเพียงแค่จบสองประตูทุกอย่างได้ยิ้มแบบสดใสกันเลยนะครับผมแต่ถ้าประตูที่สามมาบอกกันเลยว่าได้ยิ้มแบบเต็มปากก็ต้องยอมรับว่าโบโดกิมมันมีมาตรฐานที่ดูเหนือกว่าจริงครับและวันนี้เล่นในบ้านด้วยวันนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างโบโดกิมก็น่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆครับนัดนี้ขอจิ้มที่ทางโบโดกิมไปได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลเบลเยียมนะครับผมเป็นคู่แซงทุยดองครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางชาลูล้วนเองคู่นี้ครับที่เคยเจอกันมานั้นล่าสุดครับเล่นในบ้านทุยดองครับก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นั่นเองแต่มามองในเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางทุยดองครับในการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแต่ว่าสามเกมหลังสุดแพ้ทั้งหมดครับก็ต้องส่วนมากก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของเกมไปเยือนเองหรือว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มของทุยดองเองมาตรฐานโดยรวมก็ยังไม่ค่อยดีพอเท่าไหร่แต่ถ้าหันกลับมามองเรื่องเกมในบ้านเนี่ยห้าเกมหลังสุดครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมในบ้านก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่กลับกันกับทีมเยือนครับอย่างทางชาวลัวครับในการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดแพ้อันเวิร์บมาครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ แต่เป็นเกมในบ้านนะเพราะว่าเกมไปเยือนของเขามาเนี่ยชนะมาแล้วสี่เกมติดครับก็ต้องยอมรับว่าทางชาวลัวเองมีเกมไปเยือนที่ดูโดดเด่นมากๆครับจากความที่เขาชนะมารัวๆอย่างนี้และความมั่นใจมาเต็มอย่างนี้ครับและถึงจะเป็นในเรื่องของเป็นรองทีมอย่างเจ้าบ้านอย่างแซงทูด็อกนิดนึงนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างชาลูลัวก็น่าจะผ่านไปได้ครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางชาลูลัวไว้ได้เลยนะครับและไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นกาลาตาสลายครับพบกับเบซิกตัสนั่นเองคู่นี้ครับที่เคยเจอกันมา head to head ชัดเจนว่ากาลาดีกว่าครับแต่ในเรื่องของการแข่งขันของกาลาตาสลายครับในการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยนะผมก็ชนะไปสองครับแพ้ไปสามในศึกกระชับมิตรกับการกระทำเบซิกตัสครับก็ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งในศึกกระชับมิตรเหมือนกันกระชับมิตรมาห้าเกมทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องฟอร์มชัดเจนอยู่แล้วว่าณปัจจุบันนี้ทางเบซิกตัสแอบดูดีกว่าครับแต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นเกมนั่นเป็นจริงจังครับกาลาก็ทำได้ดีเสมอครับผมก็เลยมองว่าสองทีมนี้ก็อาจจะเป็น feel ที่ว่าเปิดเกมแรกกันอย่างเต็มที่ครับนัดนี้ผมให้มองไปที่ทางสกอร์สูงยังไงก็ไม่ผิดหวังครับจิ้มไปที่สูงคู่กาลาตาสลายได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับแบรนด์เน้นทั้งหมดสามคู่ครับตัวแรกครับมองไปที่ทางโบโดกิมครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ไปที่ทางชาลูลัวนั่นเองตัวที่สามครับเลือกเชียร์ไปที่ทางสูงกาลาตาสลายนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ